<coughs> สวัสดีครับผม ผมจะมาอัปเดตช่องของผมนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้ ลงคลิปมานานแล้ว เพราะว่าด้วยหลายๆอย่างนะครับ มันเป็นจังหวะชีวิตนะครับ มัน ไม่รู้จะว่าไงครับ แต่ วันนี้ผมมาอัปเดต เกี่ยวกับ คนที่อยากมีรายได้เสริมนะครับ ไม่รู้จะ ทำยังไงดี แล้วก็งบ ก็น้อยอะครับ ส่วนตัวผมนะผมก็ดูจาก YouTube นี่แหละ ดูจาก YouTube ถามเพื่อนๆเงี้ย เพราะเราเป็นคนที่แบบ ไม่อยู่เฉยครับ ถึงว่าอาจจะ ไม่มี แบบเดิมแล้ว อาจจะทำงาน แบบใหม่ แต่เราก็ YouTube นี่ก็ดูทุกวันนะครับ แล้วก็ดูช่องตัวเองทุกวันครับ ก็เลยผม อยากจะทำคลิปนี้เป็น คลิป งบน้อย งบ 1,000 บาทเนี่ย งบ 1,000 บาท เราจะต่อยอดยังไง อยากมีรายได้เสริม ส่วนตัวผมตอนนี้ก็ทำงานประจำเป็นเนี่ยครับ ครับ ดูเอาเองนะครับ แล้วก็ผมทำงาน เสริม ตอนแรกก็ทำงานเสริมนี่แหละ คือขายอาหารในออนไลน์ครับ บนแพลตฟอร์ม ขายก็ 30-40 บาทนี่แหละ แต่คือมันบูมครับ ทีนี้มันบูม มัน เหมือนว่าเรารายได้จากงานประจำอยู่แล้วในหลัก ประมาณ 20,000 อัพเนี่ย แล้วไปทำ คือมาทำตัวนี้กับแฟนนะครับ มันเฮ้ยมันเป็นไปได้เนี่ย ซึ่งว่ามันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอก แต่ว่าขั้นตอนมันจะยุ่งยากแค่แรกๆครับ แล้วก็ เราก็สมาธิสั้นด้วยอย่างเงี้ย แม่งเอ้ย จะ ทำไงดีวะ ก็ตั้งใจมันอะ แต่วันนี้ผมก็มาอัปเดตอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรายละเอียดในการทำงานแล้วก็ รายละเอียดเดี๋ยวผมลงให้ดู แต่ก็ยอดขาย ก็ เนี่ยผมขายอาหารในออนไลน์ยอดขายเกือบเดือนหนึ่งเกือบ 40,000 บาทเลยนะเพื่อนๆ ก็ถ้ายังไง ผมจะอัปเดตคลิป เพิ่มเติมแล้วก็ รายละเอียดเนี่ย คือลงทุนแค่ 1,000 บาทหรือไม่เกิน 2,000 ครับอันนี้ ขายอาหารในออนไลน์บนแพลตฟอร์มนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เรียนรู้ เดี๋ยวเอาไงเดี๋ยว เดี๋ยวผมในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสมุด ที่ผมทำ รายจ่าย ขาย บนออนไลน์ ขายหน้าร้าน เดี๋ยวมาดูกัน ว่า มันจะเป็นยังไง ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ช่องผม คือไม่รู้จะทำ คอนเทนต์อะไรแล้ว ก็ ชีวิตประจำวันหาจับง่ายๆ คนที่งบน้อยครับ แล้วก็อยู่บ้านตัวเองขายออนไลน์นี่แหละ ใช้ให้มันเป็นประโยชน์เน็ตในบ้านอะไรเงี้ย ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ